สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงกันบ้างไหมนะช่วงนี้ครูไก่ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเลยเนาะพอดีว่านะเพิ่งออกมาจากแคมป์ผู้นำหนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลนะที่ไปเข้าค่ายกันมาที่สัตหีบเนาะก็ได้สักประมาณ สี่ห้าวันแล้วล่ะนะคะก็เลยวันนี้อยากจะมาไขข้อข้องใจให้กับใครหลายๆคนเนาะเพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่ากำลังฮิตกำลังดังเลยนะในเรื่องของเกมปลูกกล้วยเนาะการสร้างรายได้กับเกม Happy Fruity นั่นเองซึ่งวันนี้หลายๆท่านเนี่ยรู้สึกสนใจละเพราะว่าเจอเจอมาเยอะเหลือเกินนะมีแต่คนโพสต์แต่ก็ยังไม่กล้าเพราะติดว่าเอ๊ะมันเป็นแชร์ลูกโซ่มันเป็น money game อยู่หรือเปล่านะคะวันนี้ครูไก่ขออนุญาตมาอธิบายเพิ่มเติมละกันเนาะให้เราหลายๆคนนะเข้าใจนะวันนี้ค่ะทุกคน สิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือว่า money game ตัวนี้นะก็คือการที่จะชวนเราค่ะเอาเงินมาลงทุนแล้วก็จะบอกว่าเราจะได้รับผลตอบแทนที่มากนะคะผิดปกติอย่างเช่นชวนเรามาลงทุนหนึ่งร้อยบาทแล้วบอกว่าเราจะได้เงินกลับคืนไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะซึ่งพอเขาชวนเรามาลงทุนตัวนี้เนี่ยพวกนี้จะไม่มีสินค้านะจำไว้พวกนี้จะไม่มีสินค้านะคะที่จับต้องได้ แล้วทีนี้เนี่ยพอเขา บอกเราว่าเราจะได้เงินเยอะใช่ไหมคะเขาจะจ่ายคืนให้เราได้สักพักแต่ว่าพอมันนานๆไปเขาจะไม่สามารถจ่ายให้เราได้เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะมัน overpay เนาะบริษัทก็จะย้ายหนีหรือว่าปิดตัวไป นะคะเป็นการชวนเรามาลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนที่มากผิดปกติอันนี้คือแชร์ลูกโซ่หรือว่า money game นั่นเองไม่มีสินค้านะคะแต่กับเกม Happy Fruity ของเราต่างกันนะเพราะของเราเป็นสิ่งที่เป็นสินค้านะเพราะเกม Happy Fruity ของเราตรงนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นเกมที่อยู่ในแอปพลิเคชันของศิวิไลมอลล์ค่ะเป็นสินค้าที่เราจะต้องใช้เงินนะนะไปซื้อลิขสิทธิ์ปลูกกล้วยสามร้อยบาทนะคะซึ่งเราสามารถอธิบายที่มาที่ไปของเงินได้เลยว่าวันนี้นะถ้าเราชวนเพื่อนของเรามาคลิกปลูกกล้วยหนึ่งคนสองคนที่มาที่ไปเราได้รับเงินยังไงแบบไหนนาสามารถอธิบายที่มาที่ไปได้ชัดเจนและเราเป็นสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโปร่งใสแน่นอนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แล้วก็มันนี่เกมค่ะที่สำคัญอยากจะบอกว่าสิ่งที่น่าสังเกตอีกอันนึงนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราสังเกตดูแอปพลิเคชันช้อปปิ้งตัวอื่นๆเขาก็มีเกมให้เล่นนะแต่เขาจะจ่ายออกมาในรูปแบบของคูปองหรือว่าส่วนลด แต่กับ Happy Fruity ของเราเราแค่ไม่ได้จ่ายในรูปแบบของคูปองหรือส่วนลดค่ะแต่เราจ่ายคืนให้คุณเป็นเงินสดในรูปแบบที่เรียกว่า voucher นะคะซึ่งคุณสามารถนำ voucher เหล่านั้นน่ะมาช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้สินค้าต่างๆในแอปพลิเคชันได้ที่สำคัญนี่ก็คือว่าสามารถถอนเงินตรงนั้นเป็นเงินสดนะออกมาใช้ได้จริงๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเราทั้งเป็นสินค้าตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินได้ชัดเจนและสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้เป็นเหมือนเกมของแอปพลิเคชันช้อปปิ้งทั่วไปเพราะฉะนั้นไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ค่ะ